นี่ค่ะ
คุโรมิตัวไหนคะ
สักตัวหนึ่งอาจจะต้องเอาตัวนี้แล้วกัน
อันนี้ก่อนนะคะ
อยากได้มากและน่ารักมาก
เกี่ยวปีกให้ได้ก่อน
มีปีก
ปีกอ่อนๆเนี่ยแหละ
แบบนี้นะคะอุ้ยขาไปแรงมาก
บอกเลยว่าไม่มา ธานอสขวางอยู่ ขาด้านขวาไม่น่าเอาอยู่เฮ้ยรอดไปได้
อ้าว
แต่ก็เอาไม่อยู่นะคะ
ไม่ได้เนาะหรือว่ายังได้อยู่
คือจริงๆอ่ะถ้าจะเอาคีบง่ายเล็งง่ายคือตัวแดง
ได้ค่ะ ตัวแดงนี่เนาะ
เนี่ยใช่เดินทางไกลหน่อยจะเล็งง่ายกว่าโล่งกว่า
นั่นแบบนี้นะคะ
ขึ้นหน่อย อีกนิดหน่อย
เอา
ติดอะไรวะเหมือนติดป้าย
ธานอสอีกแล้วอ่ะสงสัยวันนี้หนูไม่
เอาไง หรือจะข้างๆซินนามอน
น่าได้ค่ะ
แต่กลมๆอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะยกเว้นว่า
ดวงดี
ขาคีบจะเข้าไปในเชือกนะคะ แล้วเกี่ยวไว้ให้
ประมาณนี้
เป็นปลาจะขึ้นอีก
อย่างนี้ค่ะ
ซ้ายหน่อย ยากอยู่นะคะบอกเลยกลมๆอย่างนี้ดวงล้วนๆนะคะ นี่แหละค่ะ
แงว่าแล้วเชียว
นั่นแหละ นี่ตู้สุดท้ายตู้สุดท้ายนี่
เนี่ยนะ
คล้องแขนให้ได้ แขนมันให้คล้องได้ข้างนึงอยู่แล้ว ไหวไหมอ่ะ
ก็ต้องไหวอะนะตุ๊กตาไม่น่ารักแต่ถ้าคีบได้ก็ดี
งั้นถ้าคีบได้เดี๋ยวซื้อต่อ
ประมาณนี้เหรอคะ
เอาไปแจกวันเด็ก
นี่เหรอคะ
ขวาหน่อย แล้วขึ้นอีก ขวาอีกที ไม่เข้านะฮะเข้าอีกขาหนึ่งแทน
เอา
ปล่อยอ่ะ คุณเหลือกี่เหรียญเนี่ย
หก
6 เหรียญ
ค่ะ
ถ้าภายใน3 เหรียญได้เดี๋ยวให้อีก200
200เก็บไว้ทำอะไรก็ได้
ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ ตัวเดิมก็ได้ ประมาณนี้นะคะ
คนเดิมตู้เดิมตุ๊กตาตัวเดิมนะคะ
โจทย์เดิมๆ
ค่ะ เฮ้ยเข้าขานู้นไหมเข้าไหม
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าอ่ะ
เอา
ออกมาที่เดิม
ทำกับหัวอีก
กลับหัวไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหากลับมาระยะเริ่มต้นนะ
เราจะลองสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองก็ได้สีเหลือง อย่างน้อยสีเหลืองถ้าล่วงนี่ขาโดนป่องเป็นกำลังใจให้แน่นอน
ประมาณนี้หนูเล็งยากนิดหน่อย
ลองดู ไปคล้องใต้แขนได้นี่ก็ได้ลุ้นเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม ขาโดนป่องเป็นกำลังใจให้ละ
โอ้โห อันนี้เราเล่นไป2แล้วนะคะเหรียญสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ เหรียญสุดท้ายนะคะ
ไม่น่าได้ง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวจะไปตู้เล็กนะหรือจะตู้ข้างๆมีมิกกี้มินนี่อะไรเนี่ยน่ารักอยู่
ประมาณนี้นะคะคงไม่ได้ละ
อย่าเพิ่งเจิมอย่าเพิ่งเจิมเผื่อมันมา
ไม่ได้จริงด้วย
ไม่ได้
3เหรียญสุดท้ายสงสัยวันนี้มือเปล่ากลับบ้านจริงๆเลยค่ะ เอาวันนี้
อันไหนคะ mimikyu
ค่ะ
ตัวไหนคะ
ตัวข้างบนเลย
ตัวข้างบนนะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
ระวังมันจะแทงหัวอีกเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะเป็นไม้จะไปขวาอีกหน่อย ขึ้นอีก
What เอาจริงอะ
ก็ได้อยู่นะ
2 เหรียญตอนนี้เหลือเหรียญเดียวแล้วนะคะเอาเลยนะคะ
เหรียญสุดท้ายเหรอคะ
นี่กับอันนี้
เอาอะไร
เฉยๆโอเคค่ะ นี่คือศึกตัดสินชะตาเลยไหมคะเนี่ย
กริ๊กโอ้โห
ศึกตัดสิน
โอ้โหติดเลยนะคะเกี่ยวผ้าไว้ให้มาบอกพี่เขาค่ะ อะไรนะลูก
ลองตัวฟ้าดูนะคะ
เหรียญสุดท้ายใช่ไหมคะขอให้ได้ขอให้โดน
ดีนะคะ
หายหน่อยนะ อือหือ
เนี่ย
เสียงเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ101ตัวหนึ่ง
ไม่เบิ้ลเหรอคะ
ฮะไม่อะค่ะเก็บตังค์แล้ว
ไม่เบิ้ลนะ